อิ่มแล้ว
ค่ะตอนนี้นะคะหลังจากที่พวกเรารับประทานอาหารเช้านะคะ
ใช่แล้วก็จะมาเดินเล่นบริเวณด้านนอกกัน
ใช่ของเรียวกังซึ่ง นักท่องเที่ยวหรือว่าแขกที่มาพักเรียวกังส่วนใหญ่เนี่ยก็นิยมที่จะใส่ชุดยูกาตะนะคะแล้วก็
ใช่
มาเดินเล่นในช่วงเช้าชมทิวทัศน์ธรรมชาติแล้วก็ สูดอากาศสดชื่นซึ่งตอนนี้เนี่ยใบไม้เปลี่ยนสีสวยมาก
ใช่ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วอ่ะ
อืม สีสวยมากๆเลยโซล่า
ๆสวยสวยจริงๆค่ะ
ครับ 温泉卵。
ถูกมากเอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ อ๋อ กำลังจะบอกว่าเนี่ย50 เยนน่าทานมากๆค่ะ
50เปลี่ยน
ก็ต้องหยอดเหรียญตรงนี้50เหรียญ
ใช่
แล้วก็หยิบใส่กัน
นี่สวยมากอ่ะอันนี้น้ำตกแบบ ไหลมาจากน้ำตกที่หน้าออนเซ็นของเราแน่เลย
Okunoyu เรียวกัง ตั้งอยู่บนพื้นที่ห่างจาก Kurokawa Onsen พอสมควรครับ บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างเงียบสงบ คุณจะได้เพลิดเพลินกับบรรยากาศการอาบน้ำแช่ตัวในแบบต่างๆ การบริการที่อบอุ่น และสิ่งแวดล้อมธรรมชาติอันยอดเยี่ยม ค่าใช้จ่ายประมาณ 16,000 เยนต่อคนครับ ราคานี้รวมอาหาร 2 มื้อสำหรับ 1 คืนนะครับ
いやー、いいね。ほら。
ไปเที่ยวญี่ปุ่นแต่อยากใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบไม่จำกัด ไม่ว่าจะอัปโหลดวิดีโอ โพสต์เฟซบุ๊กอัพรูปอินสตาแกรมสัญญาณแรงชัดด้วยระบบ LTE Data ต้องใช้ Pocket Wi-Fi จาก Samurai Wi-Fi
ใช่ซามูไรไวไฟ
มีบริการแบตเตอรี่สำรองและพนักงาน call center บริการในประเทศไทย 24 ชั่วโมง 365 วัน
ทิวทัศน์ของคุโรคาวะมีความโดดเด่นเรื่องของสีสันและธรรมชาติครับด้วยวัสดุต่างๆ เช่น อาคารไม้ ผนังดินเผา และบันไดหิน เมืองนี้ตั้งอยู่ในหุบเขาที่ล้อมรอบด้วยผืนป่า มีขนาดไม่กว้างนัก สามารถเดินสำรวจได้ครับ และคุณจะได้เจอกับร้านค้าเล็กๆ อ่างแช่เท้า สาธารณะจุดพักผ่อน
เป็น Public Bus ที่เก่าแก่มากๆของ Kurokawa Onsen นะคะ แล้วก็
ใช่
ค่าเข้าเนี่ยค่อนข้างถูกมาก ผู้ใหญ่ 100 เยนนะคะ เด็ก 50 เยนค่ะ
100 เยนนะคุณผู้ชม
30発だね、これ。
โอ้ 30 บาท
30 บาท จะเป็นยังไงอะข้างใน
เข้าไปชมก่อนนะคะ
อ๋อ
เฮ้すいません。かっこいい。どういたしまして。
ถ้าจะไปใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ประเทศญี่ปุ่น จะใช้ Pocket Wi-Fi อะไรดีนะ อ้าว
ソンフリートゥーアペラテート。
ว้าว ถ้าจะใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ประเทศญี่ปุ่น
ใช้ サムライ Wi-Fi。
มีบริการแบตเตอรี่สำรองและพนักงาน call center ในประเทศไทย 24 ชั่วโมง 365 วัน
อื
คือถ้าดื่มแล้วอ่ะสุขภาพจะดี
โอ้ สุขภาพดี乾杯
ข้ามไป
ดื่มได้นะคุณผู้ชมเป็นน้ำที่เหมือนกับต้มไข่ปะ
お茶みたい。
เอ๊ะรสชาติเหมือนชาเลยอ่ะ
ใช่ปะ รสชาติเหมือน
ああ。
อร่อยสดชื่น
うん、美味しい。
ลองได้ไหม
お茶みたい。
ร้อน
おさゆ。
เฮ้ยมันเหมือน ชาแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงอ่ะ
レビュー。
เออเฮ้ยแต่โอเคนะแต่มันจะมีกลิ่นดินดินหน่อยเนาะ
อืม
ก็คือปกติแล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยจะเขาเรียกอะไรบูชา
うん。
อืม
นะคะเหมือนกับไหว้เทพเจ้าด้วยเกลือนะคะแล้วก็ข้าว
ข้าว や。
ใช่รวมถึงมีดอกไม้นะคะประดับไว้ด้วยก็เหมือนที่เมืองไทยอะเนาะ โอเคเดี๋ยวลองชิมหน่อยนะคะ
เป็นไงบ้างเธอ
อืม เฮ้ยอร่อยอ่ะ อร่อยอร่อย
ยังไงอ่ะเหมือนราเมงปะ
น้ำแร่
まあ、ラーメン、おお、<laughs> ไม่ใช่ราเมง
ไม่เหมือนหรอ
อร่อยอร่อย
เออเหมือนที่
จืด
มันอร่อย
เขาขายกันเลยอ่ะ
ใช่จืดใช่ไหม
มันก็รสชาติเป็นน้ำแร่
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ
ก็ใช่ไง
ใช่
มันก็แค่
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเป็นแบบ foot bath อีกอันนึง่ก็คือสำหรับแช่เท้าพักผ่อนคลายนะคะหลังจากที่ชิมน้ำแร่เข้ามา
ใช
フリー。
อันนี้ฟรีด้วยค่ะ
フリー。
ฟรีฟรีนะคะ
อันนี้แช่ได้ฟรีเลยนะ
あ
ร้อนไหมคะ
ร้อน
ー、ロン。
อันนี้เป็นโรงแรมนะคะเป็นเหมือนกับว่าเรือนรับรองของอีกโรงแรมหนึ่งที่อยู่ที่
อ๋อเป็นโรงแรม ใช่
Kurokawa Onsen
ใช่ครับ
นะคะ
ส่วนนี้เขาเรียกว่าอะไรในบ้านนะเธอ
いろりいろり
อิโดรินะคะ
はい。
เรียกว่าอิโดรินะคะ
อิโดริ
น่าจะเป็นเหมือนกับว่า เหมือนกับแขกผู้มาเยือนเนาะให้นั่งพักก่อนเป็นล็อบบี้แต่ว่าเป็นแบบแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อืม อุ่นมาก ถ้านึกถึงสไตล์นี้ก็จะเห็นแถว
เมื่อในอดีตนะคะของญี่ปุ่นเองเนี่ยก็อันนี้จำลองมาจากอดีตจริงก็คือจะมีการต้มน้ำร้อนนะคะแล้วก็คือจะมีการทำอาหารประกอบอาหารด้วยนะคะ
อืม อืม สามารถติดตามได้จาก EQ สั่งนั่นเอง ไปดูสิจริงๆนะ
ที่แบบว่า
Kurokawa Onsen เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นครั้งแรกของพวกเรานะคะ ที่ได้มาที่
ใช่
Kurokawa Onsen ซึ่งไม่เคยคิดเลย
เปรียบเสมือนดังหมู่บ้านออนเซ็น
ใช่ แล้วก็ยิ่งเรามาดูในฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ย
อืม
เมเปิลหูบานเหลืองแดงอลามเลยนะคะ
ใช่
ทริปของคุมาโมโตะเนี่ย เราก็นั่งรถไฟใช่ไหมคะ
ใช่
อาโซบอยนะคะ
อาโซบอยหมาน้อยน่ารักมาก
ไปที่ ภูเขาอาโซะนะคะ
อืม
ใช่
และจากนั้นนะคะ เราก็ได้เช่ารถเนาะ
ใช่เช่ารถเองด้วย
ที่สถานีที่อาโซ station นะคะของ JR Rental Car
ใช่ครับ อืมไดคัม
อืม
ไปใช่ไปไดกังโบ
โบ
อ่า
มาจุดที่ peak ที่สุดเป็นแลนด์มาร์คของอาโซพอตอนตกเย็นเนี่ย
สวยงามมาก
เราก็เข้ามาพักที่เรียวคังนะคะ ที่ Okunoyu
อืม
ซึ่งออนเซ็น
ใช่
special สุดๆ หน้าเรียวกังของเรานะคะ เป็นออนเซ็นส่วนตัว private ที่โรงแรมอื่นเนี่ยไม่สามารถมาได้คือเป็นออนเซ็นที่เห็น
เห็นฉันแก้ผ้านี่แหละ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะคะ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ทางทีวี BrightTV ค่ะ ทุกวันอาทิตย์นะคะเวลาบ่าย2โมง5นาทีนะคะ
อืม
กับถึงเวลาบ่าย3โมง5นาทีค่ะ
ทนเช็ค
ใช่
อย่าลืม ซับสไคร โอ้ไม่ใช่ ซับสไครเอีย คลิกคลิก คลิก